นี่เล้งที่เราตักเตรียมไว้เราก็ราดลงไป แล้วเนี่ย ยังไม่เปื่อยเกินไปยังมีน้ำหนัก สุดยอดหนึ่ง เล้งแซ่บ มาพบกันอีกแล้วครับผม วันนี้เย็นๆอย่างนี้สายจวดก็จัดเมนูกับแกล้มให้นะครับวันนี้นี่ได้เล้งมาโอ้โหเนื้อเยอะมากเลยนี่มาดูใกล้ๆนี่โอ้โห ได้เล้งนี้มาคุ้มมากเลยเนื้อเยอะมากเลยเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวจะต้มเล้งนะครับเล้งแซ่บนะครับเล้งแซ่บ เดี๋ยวก็ ก่อนลงมือก็เหมือนเดิมให้กำลังใจคนทำคลิปนะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝาก สนับสนุนในการดูโฆษณาเหมือนเดิมนะครับก็ลงมือกันเลยนะครับผม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียมนี่มะขามเปียกใส่ไปอย่างนี้เลย ใส่ไปเลย ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะครับเพิ่มความหอมความรสชาติ เกลือป่นสักประมาณสัก ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ รอน้ำเดือด น้ำเดือดแล้วเปลี่ยนหม้อเล็กไป เลยเปลี่ยนนะเดือดแล้วก็มา นี่ครับผมเดือดแล้วเล้งนี่ก็ไม่ต้องสับเลยนี่เอาอย่างนี้เลยนี่ ใส่ไปเลย โหเนื้อเยอะมากเลยเห็นไหม ซื้อมางวดนี้คุ้มมากเลยได้เนื้อเยอะ นี่ เมื่อกี้หม้อเล็กไปไม่พอใส่ ดูแล้วไม่พอใส่เลยต้องเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็ ตุ๋นไป1 ชั่วโมงนะครับปิดตุ๋นไป1 ชั่วโมงเดี๋ยวมารอชมกันนะครับผม เราก็ตุ๋นมาครบ1 ชั่วโมงแล้วนะครับแค่นี้ก็เปื่อยแต่ยังมี น้ำหนัก ของเนื้ออยู่นะครับผมก็เดี๋ยวไปจัดการปรุงรสกัน นี่เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสกันเราก็ตักเอาแต่เล้งไปก่อนวางก่อน นี่ เอาไป2 ชิ้นก่อน นี่ครับพริกขี้หนูโขกไว้นี่โขกหยาบๆแบบนี้ใส่เยอะๆชอบแซ่บก็ใส่ลงไปเยอะๆนะครับอันนี้เป็นแบบแซ่บนะก็ใส่เยอะๆนะครับนี่ข้าวคั่วใส่ลงไป น้ำปลานี่ก็ต้องชิมเอานะครับนี่ใส่ไปสักช้อนก่อนแล้วก็ชิมเอานะครับผม แล้วก็อันนี้แซ่บมากก็ตามชอบเลยนี่ผมใส่สักลูกนึงเลยมะนาว นี่ ใส่ไปหนึ่งลูกผมชอบแซ่บๆเป็นกับแกล้มมันต้องสุดสุด นี่ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะครับใส่ลงไป หลังจากนั้นก็ตักน้ำซุป เอามาใส่ นี่ ใส่ลงไปสัก2 ช้อน2 กระบวย ฮึบนี่ อันนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสเอาเองนะครับตามชอบนะครับอันนี้การทำอาหารนะไม่มีใครอร่อยไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดแล้วแต่ตัวเองชอบนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะไปราดที่ เล้งที่เราตักไว้นะครับผม นี่เล้งที่เราตักเตรียมไว้เราก็ราดลงไป โอ้ราดลงไปนี่ โอ้โหแซ่บๆไปเลย ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูกับแกล้ม เล้งแซ่บนะครับนี่โอ้เห็นไหมเล้งชิ้นใหญ่ๆเนื้อเยอะๆเลยอันนี้นะแต่จะเลือกเจอกันมานะครับอันนี้ได้ชิ้นเนื้อใหญ่ๆเนื้อดีๆเลย นะครับอย่างนี้ก็ไม่รอช้าแล้วเดี๋ยวต้องไปจัดการชิมพร้อมกับจวดกันสักหน่อย เรียบร้อยครับท่านสำหรับเมนูกับแกล้มชั้นเลิศนะครับวันนี้ก็สำเร็จกันไปอีกหนึ่งเมนูสำหรับเล้งแซ่บนะครับ ก็มาดูใกล้ๆเลยเนี่ยสุดยอดเลยเล้งโอ้โหนี่เราทำแซ่บๆพริกเยอะๆเลยนี่ นี่ เล้งเนื้อเยอะๆทั้งนั้นเลยเนี่ยเนื้อสุดยอดนะครับ เดี๋ยวก็จะ ต้องชิมรสชาติกันหน่อยก่อนชิมเช่นเคย ล้างคอก่อน เราเนี่ย ตุ๋นไป1 ชั่วโมงนะครับผม ยังไม่เปื่อยเกินไปยังมีน้ำหนัก สุดยอด1 ชั่วโมง ครับ สุดยอด ครับผมก็ฝากกันไว้แค่นี้วันนี้ชิมให้ดูแค่นี้เดี๋ยว พอดี มีนัดก็ต้องไปทำธุรกิจต่อ นะครับชิมให้ดูแค่นี้ก็ฝากกันไว้ชอบก็กดไลค์กดแชร์ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านแล้วแต่ชอบนะครับถ้าชอบก็อย่าลืม โฆษณาต่อไป ติดตามชมให้ด้วยนะครับโฆษณาครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนคลิปหน้าอาจจะมีอะไรดีๆกว่านี้มาชมกันนะครับสวัสดีครับ